สำหรับขุมพลังเทอร์โบ 2 stage ของ Mitsubishi Triton Athlete
4x4
พละกำลัง 204 แรงม้า แรงบิดที่ 470 นิวตันเมตร
เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด พิสูจน์อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง น้ำมันดีเซล 3 ถัง ขับรวม 2,332 กิโลเมตร
น้ำมันถังแรกนั้นเราใช้โหมดขับขี่ 2S ขับเคลื่อน 2 ล้อเท่านั้น ผสมผสานกับการใช้ Drive Mode Eco และโหมด Normal แต่เมื่อเราดับเครื่องแล้ว โหมดการขับขี่ก็จะกลับมาที่โหมด Normal สตาร์ทเครื่องก็จะต้องกดมาที่โหมด Eco บางครั้งก็ลืมครับ ก็เลยตามเลยใช้ทั้งคู่เลยฮะ ทั้ง Eco แล้วก็ Normal
บางนา แหลมฉบัง แม่กลอง ย้อนกลับมากรุงเทพไปถึงอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น 886.9 กิโลเมตร เติมกลับเต็มเฉลี่ย 13.02 กิโลเมตรต่อลิตร
ฝากระบะท้ายของ Triton Athlete ก็ค่อนข้างมีน้ำหนักครับ ไม่มี ระบบช่วยผ่อนแรงสำหรับน้ำมันถังที่ 2 นั้นค่อนข้างสนุกนะครับ เพราะว่าเป็นการใช้ทั้งการขับขี่บนทางราบและทางภูเขา เรียกว่าข้ามเขากันเป็นว่าเล่นเลยครับ คือเติมเต็มถังน้ำมันถังที่ 2 จากชุมแพวิ่งมาหนองหินถึงวังสะพุง จากวังสะพุง ผมขับข้ามถนนลอยฟ้าหล่มเก่านะครับ ทางคดโค้งไปลงทางหล่มเก่า ผมก็เห็นอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณ 12 กิโลเมตรต่อลิตร ขับขึ้นภูทับเบิกเลยครับ ขับขี่ท่องเที่ยวบนภูทับเบิกขึ้นลง อัตราสิ้นเปลืองก็จะลดลง ขณะที่ว่าไม่ได้กระชากรากถูมาก จากนั้นก็ขับทางคดโค้งนะครับ จากภูทับเบิกไปที่ด่านซ้าย จากนั้นก็ขับจากภูเรือวนกลับมาทางด่านซ้าย มาเติมน้ำมันถังที่ 2 อยู่ที่อำเภอศรีเทพ
702.7 กิโลเมตร เติมกลับเต็มเฉลี่ย 11.44 กิโลเมตรต่อลิตร
น้ำมันถังที่ 3 ขับทางราบยาวๆ จากอำเภอศรีเทพ สระบุรี กรุงเทพ แล้วขับมาที่แม่กลอง โดยครั้งนี้เนี่ยผมโฟกัสเต็มที่นะครับ ใช้โหมด 2S พร้อมกับโหมด Eco เท่านั้น เวลาสตาร์ทเครื่องเนี่ยก็โฟกัสนะครับว่าจะต้องกดมาที่โหมด Eco ขับยาวๆจนถึงแม่กลอง จากแม่กลองนะครับขับมาที่บางนา จากบางนาขับมาถึงตรงนี้นะครับ แหลมฉบัง จากแหลมฉบังผมจะขับกลับกรุงเทพไปที่ปทุมธานี
742.4 กิโลเมตร 13.1 กิโลเมตรต่อลิตร น้ำมันเหลือให้วิ่งต่อ 199 กิโลเมตร
เมื่อเราออกตัวแล้ว เทอร์โบนั้นก็จะทำให้เราสามารถที่จะขึ้นเพดานบินได้อย่างเร็วนะครับ ก็ ขึ้นแล้วก็ขับได้อย่างสบาย smooth 100 120 ขับบนเขาขับทางไกลก็มีความดุดันแต่สำหรับทาง on-road
ทางราบ
เป็นอีกมิติหนึ่งหรือว่าอีกบุคลิกหนึ่งในการขับขี่ ซึ่งมีความสบายในการขับขี่ เราไม่ต้องกดคันเร่งมากนะครับ ขับไปได้เรื่อยๆได้อย่างสบาย แล้วก็รักษารอบเครื่องยนต์รอบมีความเสถียรแล้วก็ทำให้มีอัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง หรือว่ากินน้ำมันน้อย
ช่วงล่างของ Triton Athlete เมื่อเรามาขับ on-road ปกตินั้นก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ นั่งสบายนะครับ ไม่เมื่อยล้า ไม่โดดเด้งจนเวียนหัวแต่ประการใด
แต่ว่าในการที่จะออกแนวสปอร์ตช่วงล่างถ้ามีการปรับให้มีความหนึบอีกนิดนึงก็จะดีนะครับโดยเฉพาะการขับขี่บนเขาแม้ว่า 4H นั้น จะช่วยในการที่เรียกว่ากระจายน้ำหนักให้เข้าโค้งอย่างสมดุลในการถ่ายเทนะกระจายน้ำหนักของล้อแต่ว่าถ้า ความนุ่มนวลและความหนึบนั้นถ้าเพิ่มเติมขึ้นอีกหน่อยก็จะ perfect ยิ่งขึ้นการเก็บเสียงในห้องโดยสารเดินทางไกลตลอดทริปก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเสียงก็จะซุ้มต่ำอยู่ที่ว่าด้านล่างเวลาเรา kick down แม้ว่าเราอยู่ด้านนอกรถเนี่ยก็จะรับรู้ถึงความเป็นเครื่องยนต์ดีเซลการเข้าโค้ง
ด้วยพวงมาลัย power แบบไฟฟ้า นุ่มนวลแม่นยำ
ใกล้เที่ยงแล้วนะครับแต่บนภูทับเบิกหมอกยังฟุ้งอยู่ในช่วงของ
ต้นฤดูฝน
การตกแต่งภายนอกของ Triton Athlete 4x4 ก็จะเน้นสีดำเงาเป็นหลักนะครับที่กระจังหน้ากันชนรวมถึงราวหลังคากระจกมองข้าง
สปอร์ตบาร์
ที่ขอบซุ้มล้อขนาด 18 นิ้วการตกแต่งภายในคลุมโทนสีดำเดินด้ายสีส้มเบาะไฟฟ้าจะปรับเฉพาะฝั่งผู้ขับขี่แต่ฝั่งผู้ขับขี่นั้นก็มีที่ดันหลังให้ด้วยตัวปีกเบาะก็โอบรับกับแผ่นหลังได้ดีอันนี้วิ่งมาตลอดทริปเลยพิสูจน์ได้ไม่ได้เอะใจหรือเอ๊ะนั่งไม่สบายแต่ประการใดโอเคเลยเบรกมือดึงเป็นปกติแต่ว่าไม่ได้มีการหุ้มหนังและร้อยถักด้วยด้ายสีส้มช่องเก็บของด้านหน้าเป็นแบบ2ชั้นที่มุมคอนโซลทั้งซ้ายและขวามีช่องวางแก้วน้ำของผู้ขับขี่นั้นในช่องเดียวกันก็เลื่อนเข้าเลื่อนออกเป็นช่องเก็บเศษเหรียญเศษสตางค์
แผงสวิตช์แอร์
สะดวกมือเพื่อรองรับกับนิ้วของผู้ขับขี่ด้านหน้าจอปรับลดแสงได้มีช่อง USB Type C และ Type A ช่องไฟมีแท่นชาร์จไฟแบบไร้สายช่องวางขาสำหรับผู้ขับขี่มีขนาดกว้างนะครับเนี่ยผมผายขาขวาและขาซ้ายเต็มที่ก็นั่งสบายครับร่างใหญ่ๆก็ขับขี่ได้อย่างไม่อึดอัด ด้านซ้ายมือของผมนะครับที่แผงคอนโซลเกียร์แม้จะไม่ใช่วัสดุบุนุ่มแต่ด้วยความที่ออกแบบเป็นมุมป้านนะครับและมีความกว้างของช่องวางขาก็ทำให้เราวางขาได้อย่างสบายไม่รำคาญหน้าแข้งหรือว่าเสียดสีหน้าแข้งสวิตช์สำหรับการลงทางลาดชันแล้วก็ Drive Mode ในการเลือกโหมดขับขี่เป็น Eco หรือ Normal เกียร์นั้นมีตำแหน่งบวกลบให้ขับขี่แบบสปอร์ตและที่น่าเสียดายก็อาจจะเป็นเรื่องของลูกเล่นเล็กๆน้อยๆไม่มี Paddle Shift มาให้กระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสง
อัตโนมัติ
ไม่มีช่อง USB
ข้างกระจกมองหลัง
เมื่อมองไปด้านหลังจะเห็นว่าพนักพิงศีรษะตรงกลางนั้นจะบดบังทัศนวิสัยการขับขี่บังเต็มเลนเลยครับฉะนั้นถ้าใช้จริงดึงเก็บพับให้เรียบร้อยผมสูง 171 เซนติเมตรการขึ้นเบาะแถวที่ 2 ของ Double Cab ก็เป็นไปตามปกตินะครับมีบันไดเหยียบให้มีที่จับที่เสาบีแล้วก็ที่ขอบบนหลังคาก็มีที่รั้งตัว ขยับเข้าไปใกล้ๆนะครับ จะเห็นได้ว่า ในส่วนของเบาะนั้นก็จะมีปีกเบาะเว้าขึ้นมานะครับขอบข้างๆก็จะคล้ายๆกำมะหยี่แล้วก็มีหนังเย็บเบาะตรงกลางก็ดูนุ่มนะครับ แล้วก็ปรับบุ๋มลงไปหน่อยเพื่อให้รู้สึกมีการ relax เพราะว่า ด้านหลังของเบาะนั้นก็มันปรับเอนไม่ได้ตามสไตล์ของรถ double cab มีช่องเสียบสมาร์ทโฟน ด้านล่างก็มีเช่นเดียวกันเหมือนกับที่ด้านหลังของเบาะผู้ขับขี่ มีช่องไฟช่องต่อ USB ทั้ง Type C และ Type A อย่างละ 1 จุด ที่วางแขนนะครับ พร้อมกับช่องวางแก้วน้ำ2ตำแหน่งเป็นช่องแอร์อยู่บนเพดานแต่ไฟของ Mitsubishi ก็จะนูนๆเครื่องมือติดรถจะอยู่ด้านหลังเบาะ มีสลักดึงอยู่ที่เบาะหลัง ดึงตรงกลางทีเดียวก็จะพับออกได้ครับ ก็จะมีไม้วิเศษ ก็คือไม้สำหรับการที่จะคลายตัวล้ออะไหล่มีที่ขันน็อตล้อ แล้วก็แม่แรง
แผงประตูแต่งลายคาร์บอนและวัสดุบุนุ่ม
บนเพดานมีช่องวางแว่นกันแดด เมื่อเราสัมผัสผิวเข้าไปด้านในนะครับ ไม่ได้เป็นพลาสติกเหมือนด้านนอกนะครับ ด้านในนั้นเป็น ผ้าคล้ายๆกำมะหยี่นะครับ ตรงนี้ก็ช่วย ลดริ้วรอยของ หน้าจอแว่นเราได้นะครับ 4H ซึ่งสามารถใช้กับทางดำได้เป็นโหมดใช้ในเมื่อการขับขี่ในความเร็วสูง ช่วยกระจายน้ำหนัก เวลาเราเข้าโค้ง มีเสถียรภาพในการทรงตัวมากยิ่งขึ้น ซึ่งทดสอบมาแล้วครับ เส้นทางคดโค้งเสมิงวัดจันทร์ขับสนุกมาก กลับไปดูได้ใน playlist เดียวกันนี้นะครับ ทริปนี้เราเน้น on-road ทางยาวๆเป็นหลัก
การขับขี่ออฟโรดจริงจังก็มีคำแนะนำอยู่ที่แผงประตูข้างคนขับ
หน้าจอนี่คมชัดมาก เวลาถอยหลังเนี่ยชัดเจน กล้องมองรอบคัน blind spot เตือนจุดอับสายตาที่กระจกมองข้าง Adaptive Cruise Control เซตระยะห่างจากรถคันหน้าแล้วก็ตั้งความเร็วได้
ระบบตรวจสอบแรงดันลมยาง
ตัวถังที่ขนาดยาวและยกสูงแบบนี้ เมื่อเราผ่านขุนเขาจะไม่มีไฟทาง
ไฟหน้าไฟส่องสว่างเวลากลางวันและไฟตัดหมอก LED
จะเห็นเลยนะครับว่าไฟเนี่ยด้านหน้าข้างๆเนี่ยฮะ เป็นแนวเดียวกับตัวถังนะครับ มีขนาดเป็นแผ่นๆไฟ กว้างไฟสว่างให้เราเห็นแบบ เรียกว่าได้อย่างชัดเจนเห็นไกลๆนะครับว่าจะมีสัตว์หรือมีสิ่งของที่แอบซ่อนอยู่ในระยะไกลๆตรงนี้ก็ปลอดภัยมากครับ ราคาระดับนี้กับออปชั่นเหมาะสมกับไลฟ์สไตล์แล้วก็การใช้งานของคุณหรือไม่ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับรถขับเคลื่อน 4 ล้อ มีออปชั่นต่างๆ อย่างครบครันขับได้ทั้งทาง on-road และออฟโรด
ราคา 1,289,000 บาท
ติดตามเรื่องราวการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆกับ Drive Tripper ด้วยรถยนต์รุ่นใหม่ๆ Subscribe ได้ที่ช่อง YouTube Drive Tripper ทางแฟนเพจ Drive Tripper ทาง Facebook รวมถึงทาง Instagram และ TikTok
ชมภาพสวยๆที่ drivetripper.com
ขอบคุณสำหรับการติดตามผมพิชัยมุนจัด Drive Tripper สวัสดีครับ